เราต้องการเจริญเติบโตไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้คราวรอบหน้าไม่ได้คุมเมืองไทยละ
และสร้างจำจำจำนวนตัวแทนใหม่ไม่ต่ำกว่าห้าพัน
เพราะว่า ระดับใหญ่
คน
เหมือนศึกษางาน
ในไตรมาสที่สองนี้นะครับ
อืม
โดยไตรมาสที่สองของเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะไป
เรามีธีมด้วยนะครับ เราจะไปกันในแบบ fighter ครับ
โอ้
โดยที่เราเลือกเรียก
โอ
โอ
ชื่อธีม
้
โห
ในไตรมาสที่สองนี้ว่า
โอ้โห
fighter
เอ้ย
ดับเบิลยูดับเบิลยู Fight to Win ทำไมต้องดับเบิลยู
เก่ง
ดับเบิลยู แล้ว Fight to Win ครับ W ตัวแรกมาจากคำว่า Wealth W ตัวที่สองมาจากคำว่า Wellness ครับ
อืม
คือ Wealth คืออะไรครับ ก็คือสินค้าความมั่งคั่ง
อ่า
อืม
นะครับ ส่วน Wellness ก็คือสินค้าสุขภาพ
อืม
นะครับ เรามีความตื่นเต้นครับ เพราะว่าไตรมาสนี้เนี่ยเราเตรียมหมัดเด็ดนะครับ ทั้งทางด้าน Wealth และก็ Wellness แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นนักขายทางด้าน Wealth หรือ Wellness นะครับ หมัดซ้ายจะเป็น Wealth หมัดขวาจะเป็น Wellness หรือท่านจะถนัดทั้งสองหมัด คือทั้ง Wealth และ Wellness เลย บอกเลยนะครับว่าไตรมาสนี้และปีนี้ทั้งปีปังแน่นอนครับ ในส่วนการสนับสนุนของทุกท่านนะครับ ให้ประสบความสำเร็จใน Fight to Win นะครับ ในไตรมาสที่สองนี้นะครับ เรามี สี่ อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือผลิตภัณฑ์และแคมเปญครับ ของทั้งผลิตภัณฑ์กลุ่ม Unit Link และผลิตภัณฑ์กลุ่มสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพนะครับ และโรคร้ายแรงนะครับ ท่านเนี่ยนะครับ บอกได้เลยนะครับ ไม่อยากให้ท่านพลาดนะครับ ความรู้ข่าวสารและกิจกรรมดีๆเหล่านี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทยอยออกมานะครับ ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับตลอดทั้งไตรมาสเลย
ไอเซ ขยายฐานตลาด
ลำดับที่สองก็คือการสนับสนุนอย่างครบครันนะครับสำหรับการสร้างตัวแทนใหม่หรือ
กลุ่มลูกค้า อืม
New Recruit นะครับ
คอนเทนต์
เป้าหมายเรา ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ในไตรมาสนี้นะครับ และที่สามก็คือเรามีเครื่องมือใหม่นะครับ ทางดิจิทัล
เขาให้ recruit ห้าพันคนเพื่อให้ไตรมาสนี้
ที่เราจะ launch ในไตรมาสนี้นะครับ เรามีแอปตัวใหม่ที่ชื่อว่า iSay ซึ่งจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
ไอเซ
ที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับกลายเป็น ซี เอ็ม โอ หรือ Chief Marketing Officer
อืม
นะครับ และสุดท้ายนะครับ แน่นอนครับการแข่งขันที่ร้อนแรงไม่แพ้เดือนไหนๆนะครับ
อู้ลงทุนชิบเป่งเลย
และการประกาศ Annual Convention นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ ในอันดับแรกเองเนี่ยนะครับ ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์และแคมเปญส่งเสริมการขายนะครับ
อยู่ใน
สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ Unit Link ในไตรมาสที่สองนี้นะครับ แล้วก็เดือนเมษายนเนี่ยเรามีการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยเริ่มจากทางซ้ายมือสุดของผมนะครับ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง ยี่สิบ Paylink นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ฤกษ์งามยามดีตรงตามชื่อของสินค้าเลยนะครับเราจะเริ่มเปิดขายเป็นอย่างอย่างทางการเนี่ยวันที่
เอลิงเพลิง
ยี่สิบเอ็ด แต่เราจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบ นะครับ อันดับที่สองก็คือ ยู แอล พี Champions League นะครับ กฎเกณฑ์จะง่ายขึ้น แล้วก็ยังเพิ่มโอกาสในการพิชิตดาวดวงแรก เพียงสมัครเข้ามาร่วมโครงการนะครับ ภายในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับ แล้วก็อันดับสามนะครับ Club W นะครับ สำหรับ Royalty Program ที่มีของรางวัลสุดฮิตสำหรับนักขาย Unit Link ในอันดับที่สี่นะครับ Unit Link Hero นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะการเล่าเรื่องกองทุนและเศรษฐกิจ และในอันดับสุดท้ายนะครับการสนับสนุนให้ตัวแทนมี ไอ ซี License นะครับหากท่านใดต้องการมี ไอ ซี License เนี่ยสามารถปรึกษาได้ที่ฝ่ายฝึกอบรมของท่านเพื่อเข้าโครงการ พี ยู แอล พี ได้เลยนะครับเราเตรียมจัดติวจัดเข้มเพื่อให้ท่านเนี่ยพิชิตนะครับแล้วก็ได้ ไอ ซี License เนี่ยได้เร็วที่สุดได้ง่ายที่สุดครับ สำหรับสินค้าตัวแรกนะไอตัวแรกที่ผมพูดถึงการสนับสนุนการขายของ Unit Link เนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อสนับสนุนให้ตัวแทนเราเนี่ยที่เริ่มจะขาย Unit Link นะครับหรือนักขาย Unit Link มือใหม่ให้สามารถขายได้อย่างไร้ข้อกังวลนะครับด้วยลักษณะของผลิตภัณฑ์มันง่ายนะครับ มันจะไม่ซับซ้อนนะครับ
อืม
มันเป็นจุดที่เอามาแก้ pain point นะครับเราได้ทำการสำรวจนะครับสำหรับนักขาย Unit Link ที่อาจจะมี ไอ ซี License อยู่แต่ไม่ได้ขายนะครับว่าเอ๊ะทำไม
เราเต็มเลย
อาจจะมีความกังวลนะครับว่าอาจอาจจะไม่คุ้นชิน
สุริยันสิริออนเต็มไปหมดเลยสามเอ็ม
หรือไม่จะเป็นการบริการหลังการขายแต่วันนี้นะครับเราได้จับมือร่วมกับบลจเอไอเอ
วันนั้นไปฟังคุณบ๊อบ เกริ่นเบื้องต้นแล้ว
นะครับที่นำโดยนะครับพี่เอสุภวัฒน์ของเราในการสร้างแพลตฟอร์มเข้ามาช่วยในการบริหารกองทุนนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ดีเลยใช่ไหม แต่ของเฮียเบิ้มอ่ะ ที่เคยฝากมาซิงเกิลอ่ะเอาออกไปยัง
นะ
หลังจากนั้นนะครับ
ซิงเกิลลูกค้าเฮียเอาออกไปยัง
หลังจากที่ท่านสามารถขาย เอ ไอ เอ Unit Link เนี่ยนะครับ
ที่นานแล้วอ่ะ
ทเวนตี้ Day Link ซึ่งถือว่าเหมือนกับเป็น
ยังอยู่ซิงเกิลเนี่ย
มันเติบโตยัง
สินค้าตัวแรกเพื่อให้เข้าในก้าวสู่การขาย
ยังอีกเหรอ
เพราะว่า เขาไม่ได้ให้ผมไปเปลี่ยนอะไรเลยไงไม่อยู่อย่างเดิมเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
Unit Link แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะขยับ เมื่อท่านมีความชำนาญแล้วคุ้นชินแล้วท่านก็สามารถ
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่ได้ฝากเปลี่ยนกองทุน
แล้ว
ที่จะขยับจากทเวนตี้
ให้หมดโควิดจะไปหาเขาจะเอาเอาย้ายมาทำเป็นห้าเป็น
Day Link เนี่ยซึ่งเหมือนเป็นสินค้าตัวแรกขึ้นไปเป็น ขึ้นไปขายสินค้าตัวอื่นอย่างเช่น
ส่งส่งห้าปี
เอ ไอเอ อิสระ Plus หรือตัวอื่นๆนะครับที่มีฟีเจอร์ที่ดีกว่าแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่านะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับวันที่
ถอนมาทีละ ส่วน
ยี่สิบ เมษายนนี้ฤกษ์งามยามดียามดีนะครับเราจะ launch อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
ยี่สิบเมษา
และในส่วนของผลิตภัณฑ์กลุ่มโรคร้ายแรงนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการนะทาง Unit Link จะมีการออกสินค้าใหม่นะครับทางในส่วนของ Wellness เองนะครับเราก็มีการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์สัญญาเพิ่มเติมและโรคร้ายแรงนะครับมีสี่สิ่งหลักที่สำคัญก็คืออันดับหนึ่งนะครับ The Leader Project จะเป็นกิจกรรมการแข่งขันสำหรับหัวหน้าหน่วยและตัวแทนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการประกาศนะครับรายละเอียดต่อไปนะครับอันดับที่สองนะครับ Wellness Fair อี พี สอง นะครับที่เราจะมุ่งเน้นให้ความรู้ทางด้านผลิตภัณฑ์ที่มีความสนุกสนานนะครับเพื่อให้ตัวแทนมีความเข้าใจและมั่นใจในการสินค้านะครับประเภท ซี ไอ นะครับแล้วก็อันดับที่สามนะครับ New Product Package นะครับ สินค้าที่เราจะมาจับคู่กันนะครับที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ความต้องการความคุ้มครองที่ครอบคลุมนะครับและมาพร้อมกับ Sales Idea ต่างๆที่ทำให้การขายของท่านเนี่ยง่ายขึ้นและสุดท้ายครับสำหรับกลุ่มลูกค้าเรามอบสิทธิพิเศษไม่ต้องตรวจสุขภาพสำหรับลูกค้ากลุ่ม จี ไอ โอ นะครับ ไปกันต่อนะครับ ในส่วนของการสนับสนุนส่วนที่สองก็คือเรื่องของ Recruit นะครับ การสนับสนุนในไตรมาสที่สองนี้เนี่ยเราจะมีทั้งกิจกรรมและก็การแข่งขันสนับสนุนอย่างครบครันนะครับ
พูดถนัดเร็วเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีต้อง
ทั้งผู้ชักชวนตัวแทนและผู้มุ่งหวังที่จะเข้าสู่อาชีพ
recruit เยอะๆเศรษฐกิจไม่ดีต้อง recruit
เพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราจะสร้างตัวแทนใหม่จำนวน ห้าพัน คนด้วยกัน นะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะขอโปรโมทงานในช่วงบ่ายนะครับวันนี้เนี่ยแน่นจริงๆนะครับ
นี่ไงนี่ไง
ตอนเช้า
มาแล้ว
ซี เอโออัปเดตกับ
พานิ ตะ
Annual Convention Kick Off ตอนบ่าย
วันเนี่ย
อ๋อ
นะครับ เราพักทานข้าวกันแป๊บหนึ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วไปกันต่อเลยครับ
แล้ว ไม่
บ่ายโมงตรงวันนี้นะครับ เราจะมีการทำ Recruitment Kick Off เป็นครั้งแรกนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้มีอะไรเด็ดๆ เตรียมไว้ให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับ บ่ายโมงตรงวันนี้นะครับ อย่าพลาด นะครับ แล้วก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ อย่างที่สาม นอกจากผลิตภัณฑ์และแคมเปญแล้ว New Recruit แล้ว เรามีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลครับ
บ่ายโมงไง
เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลตัวใหม่ที่จะมา launch ในไตรมาสนี้นะครับ
แอปพลิเคชันตัวใหม่
นั่นคือแอปที่ชื่อว่า iSay นะครับ
โอ้คุณใส่เลย
iSay คืออะไร iSay จะเป็นแอปนะครับที่รวบรวม
บริษัทอื่นตามไม่ทันแล้ว
คอนเทนต์ต่างๆ
ตามไม่ทัน
ที่ทางบริษัทเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้กับท่าน
ไอไซไอเซ
ทำให้ท่านใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับคอนเทนต์เหล่านี้ในการ
ตามไม่ทัน
engage กับลูกค้าของท่านหรือผู้มุ่งหวังของท่าน ทำให้ท่านเนี่ยกลายเป็น ซี เอ็ม โอ สามารถสร้างคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเอง สามารถใช้คอนเทนต์เหล่านี้ในการทำให้สานความสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าของท่าน กับผู้มุ่งหวังของท่าน แล้วอาจจะนำไปสู่การปิดการขายเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู teaser กันนะครับว่า iSay เนี่ยเป็นอย่างไร
สนใจเลย
ลืมวิธีการเก่าๆ ในการสร้างตลาดลูกค้าไปได้เลย และขอต้อนรับเข้าสู่โลกใบใหม่ที่จะให้คุณสร้างตลาดลูกค้าออนไลน์ได้ง่ายๆ
ดูสินี่สวยนะ
เฮีย
เร็วๆนี้
เฮียเบิ้มก็ทำไปแล้ว
ใช่ไหม Say hi ได้หมดเลยได้ทุกวัน
อ่าก็ดู teaser กันไปก่อนนะครับ ตอนนี้แต่ว่านะครับสิ่งที่ผมอยากจะโปรโมทเนี่ยนะครับก็คือว่าวันที่
ไอเซอร์ดอท คอมนี่
แปด เมษายนนะครับ เราจะมีการ
เขาว่า I say
ไอเซ
ปล่อย iSay นะครับ เป็นเรียกว่าระยะทดลองนะครับ หรือการนำร่องกับตัวแทนที่เราได้มี การทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ
Say hi
ทั้ง ห้าร้อยสิบเก้า ท่านนะครับ เราจะมีการ soft launch นะครับก่อนเพื่อรวบรวม feedback ต่างๆนะครับ ความเห็นข้อเสนอแนะในการพัฒนาและปรับปรุงนะครับ แล้ววันที่ หนึ่ง มิถุนายน เราจะ launch iSay อย่างเต็มรูปแบบ
ครับผม
นะครับวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับเตรียมตัวเลยแล้ว
เมษาพฤษภามิถุนา สองเดือน
ใช่
ซี เอ โอ อัปเดตเดือนมิถุนายนนะครับผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เชื่อไหมว่างานหลังบ้านอะ
อยากให้ทุกท่านลองเข้าไปใช้ดู
หนักมากไอแอมอะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแม่งหัวหน้าตาม
รับรองครับว่าจะเป็นแอปตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย
จนลูกพี่อะต้องขอลาออกไปเรียนต่างประเทศอะ
ก้าวล้ำ นำคนอื่นในอุตสาหกรรมนี้อย่างแน่นอนนะครับ
หนักมากงานหลังบ้านเอเอทุกอย่างใหม่แล้วเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอันโอ้โห
และมาสู่ช่วงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับ การแข่งขันประจำเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่เรามองอะเหมือนสบายอะ ทุกอย่างแต่งานหลังบ้านเขาโคตรหนัก
แน่นอนครับ เดือนนี้เดือนปีใหม่ไทย เราจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกันครับ เรามีการสนับสนุนนะครับแคมเปญสำหรับลูกค้าเนี่ยหนึ่งรายการใหม่นะครับการแข่งขันสำหรับนักขายประกันกลุ่มนะครับสามรายการยังต่อเนื่องแต่แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการเพิ่มขึ้นมานะครับและสำหรับนักสร้างตัวแทนหรือ New Recruit นะครับเรามีสามรายการต่อเนื่องและสามรายการใหม่ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับเดือนนี้ไตรมาสนี้นะครับแล้วก็การแข่งขันสำหรับตัวแทนนะครับแน่นอนนะครับเรามีหนึ่งการสนับสนุนห้ารายการต่อเนื่องและห้ารายการใหม่ด้วยกันโอ้โหเรียกว่าอ่านกันไม่หวั่นไม่ไหวจำกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเราย่อยให้ท่านเข้าใจง่ายๆแล้วก็เอาไปใช้ได้อย่างตรงจุดเพื่อพิชิตเป้าหมายของท่านอย่างแน่นอน
ซี อีโอแม่งเก่งเก่ง
เราไปกันเลยครับการสนับสนุนลูกค้าทุกท่านทราบดีนะครับว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย เอ ไอ เอ ประเทศไทยของเราได้มีการจับมือเป็นพันธมิตรเพียงหนึ่งเดียวในอุตสาหกรรมประกันชีวิตนะครับ
อ่า
กับ Michelin Guide
โอ
นะครับ
้
ดังนั้นเนี่ยนะครับแคมเปญลูกค้าสำหรับลูกค้า Prestige นะครับของเราในไตรมาสที่สองนี้นะครับก็จัดหนักจัดเต็มและหรูหราสุดๆนะครับโดยสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอ ที่ซื้อประกันชีวิตแบบทั่วไปนะครับทุกๆ เจ็ดแสน บาทต่อกรมธรรม์นะครับเราก็จะมีสิทธิ์ในการได้สิทธิพิเศษนะครับในการเลือกรับประทานอาหารที่ร้านระดับมิชลินสตาร์สองที่นั่งนะครับ
ไอ้
พร้อม
คุณ
บริการผู้ช่วยส่วนตัวแบบ Exclusive นะครับมูลค่าสูงสุดรางวัลละ
อันนี้เราต้องเข้าไปใหม่นะ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับแต่อันนี้นะครับยกเว้นสินค้าประเภท
มันเข้าไม่ได้แต่
Unit Link นะครับ
เราเข้าไม่ได้
โดยเราจะมีร้านระดับมิชลินสตาร์ให้ท่านเลือกสรรถึงเจ็ด
มันเข้าไปแล้วอันนี้ผมถามไป
ร้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
ผมเข้าไปแล้วใช่ไหม
เมซาลูน่านะครับ Cardin Blue นะครับ
อันนี้เราต้องไปใหม่
by Alain Ducasse นะครับ Salzburg นะครับอาหารนะครับ Elements
ผมเข้าไม่ได้มันถามอยู่
อยู่ติงหยวนนะครับโอ้โหคนที่เป็น foodie คนที่เป็นขาทานขากินนะครับรับรองนะครับว่าฟินแน่นอนนะครับลูกค้าของท่านลูกค้า
อืมเข้าไปไม่ได้
High Net Worth จะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับโดยการสนับสนุนนี้นะครับเรามีจำนวนจำกัดเพียงแค่สองร้อยรางวัลเท่านั้นนะครับดังนั้นต้องรีบกันหน่อยนะครับและท่านสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้จนถึงช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับการจับมือกับมิชลินนะครับเป็นแค่สำหรับแคมเปญนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเราจะนำพา Money Cannot Buy Experience หรือประสบการณ์ที่เงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับมาต่อยอดจากตรงนี้ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับอยากให้ท่านติดตามอย่างใกล้ชิดใน ซี เอ โอ Update ในเดือนต่อๆไปนะครับ
ครับ
และลำดับต่อไปนะครับการแข่งขันสำหรับนักขายประกันกลุ่มนะครับ
เป็นนักพูดไปเลยอ่ะ เมโบไหวไหม
สำหรับการแข่งขันจากฝ่ายประกันธุรกิจองค์กรนะครับเรามีการแข่งขันรายการใหม่หนึ่งรายการนะครับเอาใจนักขาย
ประกันกลุ่ม
Worksite Marketing ครับ
เวิร์กไซต์สมุย
โดยที่ Worksite Marketing Annual Summit นี้เนี่ยปีนี้เราจะจัดกันที่สมุยนะครับ
อันนี้เมื่อสมัยก่อนชาติทำ
แล้วก็ช่วงระยะเวลาแข่งขันเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ตุรกี
ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยครับ ส่วนรายการอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส Annual Convention โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ บน เอฟ วาย พี นะครับสำหรับนักขาย แอล ไอ ที และการแข่งขันสำหรับนักขายประกันกลุ่มก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวนี้โปสเตอร์สวยหมดเลยเห็นป่ะ
รายการต่อไปนะครับก็คือการแข่งขันสำหรับนักสร้างตัวแทน
หลังบ้านนี่ทำแบบ
บอกได้เลยครับ เดือนนี้โอ้โห สุดๆ สุดๆ แน่นอนนะครับ
อันนี้ดีกว่า
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
เราได้แคมเปญแต่เรารวยด้วย
เริ่มต้นจากการสนับสนุนต่อเนื่องจากไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งสร้างตัวแทนผ่าน iRecruit หรือเงินสนับสนุน
พี่
iPad
ช่วยกัน
เรายังสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ
ใส่ให้พี่เกด
และพิเศษสุดๆเลยนะครับในไตรมาสที่สองนี้นะครับ
อ้วนไงพี่เขาอะ
เพื่อสนับสนุนเป้าหมาย New Recruit ที่ ห้าพัน New Code เราสนับสนุนค่าสอบนะครับ
อ่า
ให้กับหัวหน้าหน่วยนะ ที่ผลักดันการสร้างตัวแทนทุกประเภทเลยนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกประเภทนะ ไม่ว่าจะเป็น เอช เอ แอล เอ เอฟ เอ นะครับ ขอเพียงสร้างตัวแทนใหม่ภายในไตรมาสที่สองนี้นะครับ และตัวแทนใหม่นะครับ สามารถทำผลงานได้ เอฟ วาย พี หนึ่งหมื่น ขึ้นไปหลังออกรหัสนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าพิเศษจริงๆ พิเศษเฉพาะไตรมาสนี้เท่านั้น
เราให้ตัวแทนไปเลยนะ
ในไตรมาสต่อไปอาจจะไม่ได้มีลักษณะแบบนี้นะครับ กับ New Recruit ทุกคนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้เต็มที่นะครับ ในไตรมาสนี้นะครับ
หมื่นหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ Let's recruit now โอเคนะครับ
ฮะ
รายการนี้พิเศษจริงๆเราไม่เคยมีมาก่อนโอ้โห
คุยกันตรงนี้นะถ้าตัวแทน
บอกเลยนะครับอันนี้ก็ปังจริงๆนะครับ
ตัวแทนเนี่ย ทำแบบนี้ได้นะ
กับแคมเปญสนับสนุน
เออบริษัทให้ให้หมื่นนะเราให้เก้าพัน
การชักชวนผู้มีไอเซนไอ ซี License อยู่แล้ว หลายท่านจะทราบนะครับว่าธนาคาร
เขาไม่ได้บอกให้หมื่นนึงนะ
และสถาบันการเงินนะครับ มีการ
เขา
ให้
ปิดตัวปิดสาขาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จ่ายค่าสอบเมื่อกี้เนี่ย
ปัจจุบันนี้นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าเรามีผู้ที่มี
อ่า
ไอ ซี License เนี่ยทั้งประเทศไทยนะครับ ใน เอ ไอ เอ เราเองเนี่ย
สนับเออเขาสนับสนุนในค่าสอบ
มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสองพันท่าน
เออ
แต่ถ้าดูทั้งตลาดนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคาร สถาบันการเงิน โบรกเกอร์ หรือนักศึกษาที่เรียนทางด้านการเงินเนี่ย
เนี่ยเขาได้หมื่นหนึ่งอ่ะ
มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ทั้งประเทศถึง แปดหมื่นสี่พัน ท่าน
อ๋อเงินรางวัลหมื่นหนึ่ง
แปดหมื่นสี่พัน ท่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห ยังเหลืออีก เจ็ดพันสองร้อย ท่านนะครับ เอ้ย เจ็ดหมื่นสองพัน ท่านนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ท่านที่ยังไม่ได้เป็นตัวแทน เอ ไอ เอ นั่นคือโอกาสครับ นั่นคือโอกาสที่จะต้องชักชวนเขาเข้ามาเป็นครอบครัว เอ ไอ เอ ด้วยกันนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับว่าเรามีการสนับสนุนอย่างไรนะครับ ขอเพียงทุกท่านนะครับ ชักชวนคนเหล่านั้นที่มี ไอ ซี License เข้ามา มาร่วมงานร่วมทีมกับ เอ ไอ เอ ของเราในไตรมาสที่สองนี้นะครับ
จ้ะ
และสร้างผลงาน เอฟ วาย พี Life ขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท ในระยะเวลา สี่ เดือนนะครับ รับไปเลยนะครับ คนละ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้สร้างตัวแทนและตัวแทนใหม่ท่านนั้นนะครับ สองทางเลยนะครับ
ก็
อืม
สุดยอดนะครับ เราไม่ได้มีแบบนี้บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้เต็มที่
อืม
โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์ของเบี้ยเลยนะ
อ่า
โอ้พูดมาจนเหนื่อยนะครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับสำหรับ Recruit Campaign ยังมีอีกครับ พระเอกของเราในวันนี้เลยต้องบอกนอกจาก ไอ ซี ไอ เส้นแล้วนะครับสำหรับแคมเปญพระเอกของเราสำหรับ New Recruit เนี่ยนะครับ รับโบนัสไปเลยนะครับสองต่อสำหรับนักสร้างตัวแทนทุกท่านที่สามารถสร้างตัวแทนตามเงื่อนไขนี้นะครับ ในไตรมาสนี้คือ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับสองต่อนะครับ ต่อที่หนึ่ง หากท่าน Recruit นะครับตัวแทนที่เป็น แอล เอ หรือ เอฟ เอ ภายในไตรมาสที่หนึ่งที่สองนี้นะครับ นอกเหนือจากนาโปที่เป็นตัวค่าตอบแทนหรือ compensation เนี่ยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ผู้สร้างตัวแทนดังกล่าวนะครับ จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีกนะครับ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวแทน แอล เอ แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวแทน เอฟ เอ Standard และสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวแทน เอฟ เอ Prime นะครับ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด นั่นแค่แค่ต่อที่หนึ่ง ต่อที่สองนะครับ ท่านจะได้รับโบนัสพิเศษเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ วาย ซี หากตัวแทนท่านใหม่ดังกล่าวนะครับ